ผิวให้ดูสว่างกระจ่างใสยาวนาน
โอ้แปลว่า
และยังอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายใหม่
เอาเบิ่งมันกับของเมืองไทยนี่แหละ
Cetaphil Bright Healthy Radiance Perfecting Serum ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ
เป็น ของเมือง
Antioxidant 4 และ Advanced Peptide
จะไม่อยากกินน้ำสิคะ
ผสานพลัง 7 เท่า เพื่อผิวแลดูกระจ่างใส และลดเลือนริ้วรอย ตรงเข้าจัดการจุดด่างดำที่ต้นตอ เพื่อผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้ใน 14 วัน
ไม่มีเฟซก็ไม่มี
ให้ผิวดูกระจ่างใส เปล่งประกาย ไม่ทำร้ายผิวบอบบาง
ไม่
Cetaphil
เออแปลก ชื่อแบรนด์ยังไม่มีมันต้องชื่อแบรนด์อะไรอะ
แน่ยังจะมองอีกยังจะเข้ามาใกล้อีกไปไกลๆเลย
ชื่อแบรนด์ไม่มี หรือไม่ได้คิดว่าฟิตคอลลาเจน
เหตุการณ์หลอนๆที่วัดยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ
ลองฟิตคอลลาเจนดูสิ แต่ว่าออกฤทธิ์ไม่ได้เราออกฟิตคอลลาเจน
จนกระทั่งคืนหนึ่ง ขณะที่หลวงพี่ติ๊งโหน่งกำลังจำวัด
ฟิตปลา
ตน ก็ฝันเห็นภาพในอุโบสถ
คอลลาเจนจากปลา
และในนิมิตก็เห็นวิญญาณของแม่ชีที่คุ้นเคย
นี่ หลวงพี่จะนอนกินบ้านกินเมืองอีกนานไหม
เนี่ย ดูแล้วมันจะมีแต่ตัวอื่นอะ
ตามมาให้ไวเลย
ผีแม่ชี ผีแม่ชี ผีแม่ชีอีกแล้วทุกคน
เลขจดแจ้ง เลขจดแจ้งก็มี
โอ้ ยหนวกหูนะ
ไม่แปลก
หลวงพี่ ยังไม่ชินอีกหรือไง
ทำไมไม่มี
นี่เรียนแจ่ม
เออ
ไปกับอาตมาหน่อยดิ
ก็ยังต้องไปซื้อ โอ้
หลวงพี่
แต่
หลวงพี่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
ไม่ซื้อของใดคะมันก็กินยากตัวบอก
ไปเข้าห้องน้ำเองก็ได้ไง
แม่งกินต่อเนื่องต้อง
ไม่ใช่ปะโถ
แต่โซ่ห้างสั่งห้างอื่นก็ซื้อบ่ได้ซั่นบ่
ยังไปเรียกหลวงปู่สมด้วยนะ
โอ้ก็บ่ใช่แล้ว
พร้อมๆกันในโบสถ์ชายนายหนึ่ง
เออ
ที่หากินโดยงัดแงะปล้นบ้านคนอื่น
ก็มาน้องสั่งจากใส่นั่นแหละแต่ว่าใน
ได้เด็กหน่อยไปเฮ็ดเป็นเนาะ
ได้แอบเข้ามา เพื่อขโมยเงินบริจาควัด
ก็ถ้าเกิดว่า สองคน 220 บาทถ้าเกิดว่า
แต่ไม่ทันไร ก็ได้ยินเสียงกุกกักจากข้างหลัง
ผู้ว่าสั่งใส่เขาก็สั่งให้ในยูสิแต่ว่าถ้าเขาหูแรงสั่งเขาก็ หาสิหาบ่เห็น
เลยสั่ง
พลันหน้าต่างที่ตนงัดแงะเข้ามา
น้องปลายน้องปลายที่ไหน
ก็ปิดเสียงดัง
น้ำไปไอ้เป็นผมยาวๆหนาๆนะ
น้องโดดเลยเนาะเออโดด ผมหนาๆยาวๆ
ให้คนหน้าไม่อาย
ไอ้
เงินทำบุญก็ยังจะลักอีกเหรอ
แกถึงมันหลอก ไปเบิ่งแบบ
ใครวะ
สี
ถ้าเป็นผีจะมาหลอกแกไง
แหลม ในห้องมันก็บ่ค่อยแจ่ม
จะออกไปไหม หรือต้องให้ไล่
แสงในห้องก็บ่พอไฟกระต่าย
บอกทำไมวะ
หลอดหนึ่งสองหลอด
เดี๋ยวนะ
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่รับแหละ
ผู้ใหญ่หลับแล้ว
ผู้ใหญ่หลับยัง แดงออกแดง นี่ไง ว้าวมันจะออกไป แสงจันทร์กระจ่าง
เอาสีอยู่แดด
โอ้ <laughs> สุดยอด อันเวลาให้ลูกกระทายอยู่แดดเด้อก็เห็นสีผม <laughs> ถ่ายอยู่ห่มบ่เห็นได้สีผมอะโอ้โห สวยค่ะ โอ้โห
ถ้าสีโฮมสิเป็น
แหลมแหลมนี่ไงนี่ไง มาดู ย่างมาอยู่แดดเจ้าของจะเห็นเห็นไหม
อ่า
<laughs> สวยค่ะ
อยู่แดดมันสวยเนาะ
ปิดงอกได้ โอเค A12 นะคะ ถ้าไปร้านอื่นก็ A12 บอกคนเลยก็จะเอาสีนี้ A12 เบอรีน่า
มันอยู่โฮมสิประมาณใดวะ
นี่เลยที่โฮมอ่ะ
ปานใด
ก็จะเป็นแบบธรรมดาแบบเป็นโดดเด่น แต่ออกแดด งัวสีแลนใน <laughs> แล้วอะไรอย่างนี้
พี่
ขอบคุณค่ะ โอ้ยหากินข้าวต้มบาทถึง2 ชั่วโมงผ่านไปนะคะ กับ
เป็นลูกรักผีก็บะไรอยู่หรอ
สองคนเนาะ
ก็หลวงปู่ขอรับ
เฉลี่ยชั่วโมงละ 100นะคะ
ท่านไม่ทราบหรือขอรับ ว่าที่แม่ชีท่านเนี่ย
เฉลี่ยชั่วโมงละ 100โอ้ฉันหิวของพี่น้อง
ทำไมจึงไม่ยอมไปไหน
เฉลี่ยชั่วโมงละ100โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่จ๊ะเอ ขอบคุณพี่อิส แล้วก็ขอบคุณใครอีก เห็นไวๆเยอะๆนะ มีใครมามั่ง ขอบคุณพี่ตัวเองก็มา ขอบคุณน้องแอร์ด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ย้อมผมปิดหงอกนะคะ A12 จะเป็นสีบอล สีบอล ประกายแดงนะคะ ก็ออกมาสวยงามค่ะ แต่ถ้ายิ่งแบบว่าสีพื้นผมเสมอกันยิ่งจะสวยนะคะ แต่นี้พื้นผมของลูกค้าจะมีดำมีทอง มีหงอกนะคะ 3 เฉดสี ฉะนั้นแล้วมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ รวมๆแล้วสวยค่ะ